สวัสดีครับผมเดี๋ยวจะพามาดูปลากัดชุดแรกที่เพาะได้ ปลากัดสีทอง เพาะครั้งแรกตายเลย ดูดิ เนี่ยพ่อมัน ตอนแรกดูใสๆมากมองไม่ค่อยเห็น เลยไม่ได้ถ่าย ชุดนี้เพิ่งออกจากไข่ได้ประมาณสี่ห้าวัน ดูดิ กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยเห็น เกาะวอดโคตรใหญ่ ดูดู